ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Don พากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับภาพนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แก่งส้มแมวนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นมากแล้วนะครับ ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับหรือสี่โมงเย็นนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มีนกยูง ลำแพน สามสี่ตัวติดกันเลยครับ นะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นครับ เงียบมากนะครับ ช่วง ใกล้จะปิดนะครับ เพราะว่าแก่งส้มแมวเนี่ย เขาจะปิดที่ หกโมงเย็นนะครับ ส่วนจังหวะนี้เป็นนกยูงลำแพน นะครับสำหรับมุมนี้นะครับ ก็เป็นวิวอีกมุมหนึ่งนะครับ ในแก่งส้มแมว อันนี้ผมเดินขึ้นไปยังไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกล นะครับ บรรยากาศจะร่มรื่นนะครับ มีสายน้ำ มีต้นไม้ใบหญ้า และที่สำคัญครับก็ทำสะพานให้ใหม่นะครับ ทำสะพานให้ให้เราเดินใหม่ ธรรมชาติจะค่อนข้างสวยงามเลยแหละ นะครับ อยู่แค่ราชบุรีเองครับ ในจังหวะนี้ก็เด็กๆก็ก่อนจะลงเล่นน้ำก็ กินขนมกัน เติมพลังก่อนว่างั้นนะครับ มากับเด็ก พาเด็กมาเล่นนะครับ เติมพลังก่อนที่จะเล่นน้ำกัน ก็เสื้อชูชีพก็เตรียมมาเองครับ ท่านแนะนำนะครับ ท่านที่จะ พาเด็กมาเล่นน้ำนะครับ ขอให้มีเสื้อชูชีพมาด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นมุมหนึ่งที่นั่งอยู่บนสะพานนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าผมจับกล้อง แบบ รีบๆนะครับ ฉากนี้ก็เลยมีนิ้วติดมาบังนิดนึงนะครับ แต่ไม่อยากตัดออกนะครับ เนื่องด้วยว่าจะเก็บบรรยากาศเนาะ เก็บบรรยากาศเอาภาพลูกไว้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับ มุมนี้นะครับ ก็คือแม่เขาจะพาลงเล่นนะครับ ปกติจะเป็นผมครับ แต่วันนั้นผมไม่ได้เอาชุดไปนะครับ เพราะเราออกจากบ้านเราไม่ได้เตรียมว่าจะไปไหนนะครับ เราจะไปคนที่น้อยที่สุดนะครับ ที่มีคนน้อยที่สุดนะครับ
เป็นอะไรทำหน้าอะไร ลองแก่งสนุกไหม
โอ้โหไม่แข่งกับใครหรอก แค่เดินแค่เดินก็เจ็บไปหมดแล้วเท้า
แข่งว่ายน้ำกันเปล่า
เอาบ๊ายบายกล้องก่อน <laughs>
ลงไปเนี่ย
อยากเล่นครับเห็นพี่เล่นมาไอ้ มาแล้วครับกะปิมาแล้ว
เมื่อกี้กระโดด โอ้ยเจ็บ
อยากเล่นครับไอ้นี่อยากเล่น เป็นไงสนุกไหม ไหนมองกล้องดิ
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะฝากบรรยากาศสวยๆนะครับ ไว้ที่ยุงลำแพนแล้วก็ธรรมชาติของแก่งส้มแมวนะครับ ซึ่งถือว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับบรรยากาศน้ำ ไหล ต้นมงต้นต้นไม้นะครับ มีหญ้าเขียวๆแล้วก็มีนกยูงลำแพนมีโขดหินนะครับ ถือว่าเหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบสายธรรมชาตินะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ Don พากินพาเที่ยวก็ ขอฝากทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ